คือประเมินเป็นส่วนๆแก้ไขให้มันตรงจุดมันถึงจะแก้รูปแบบนั้นได้
จมูกหมูจมูกชมพู่เนี่ยมันมีคำศัพท์ประเภทนี้ไหมมีเฉพาะคนไทยหรือเปล่าที่เป็นหรือว่าแบบมันมีทั่วโลกเลยแล้วก็เขาแก้ไขกันยังไงจมูกหมูเนี่ย
มันก็คือจมูกที่มันเชิดขึ้นมองเห็นรูจมูกเยอะแค่นั้นเองนะของต่างประเทศเขาอาจจะเรียก contract nose ก็คือจมูกมันถูกล้างขึ้นเลิกขึ้นทำให้เห็นรูจมูกมากขึ้นก็เป็นลักษณะที่ไอองศาตรงปากกับจมูกเนี่ยมันกว้างเกินไปหรือบางทีคนไทยอาจจะเรียกจมูกสั้นก็ได้วิธีแก้ปัญหาคือยืดจมูกลงมายืดให้ยาวลงมาในแนวข้างล่างแนวเท้าอ่ะไม่ใช่ยาวไปข้างหน้ายิ่งไปข้างหน้ายิ่งเชิดแต่ถ้าลงข้างล่างได้จมูกจะยาวขึ้นแนะนำคือควรทำเป็นเหมือนการต่อจมูกออกมาคือต่อผนังกั้นจมูกออกมาเพราะฉะนั้นเวลาเราต่อผนังกั้นจมูกมาองศาจมูกเราจะแคบลงจมูกเราก็จะดูยาวขึ้นมาที่คำถามที่สองจมูกชมพู่คืออะไรคือจมูกที่มันใหญ่ๆปีกห้อยๆปีกหนาๆเนี่ยเราเรียกจมูกชมพู่ถ้าปีกเราห้อยหรือปีกเราตกเราก็ยกปีกขึ้นถ้าปีกเราหนาเราก็ตัดให้บางถ้าปีกเรากว้างเราก็ตัดให้แคบถ้าจมูกเราเชิดก็ทำให้จมูกยาวคือประเมินเป็นส่วนๆแก้ไขให้มันตรงจุดมันถึงจะแก้รูปแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นหมอว่าทุกอย่างมันควรจะมีความพอดีเราต้องคุยกันถึงความพอดีแล้วทำให้มันพอดีมันถึงจะสวย